สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยchannel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่ 7 เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2567 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆค่ะเรียนภาพให้พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทาง จากปู่บุญมีนะคะ พี่น้องคะในคลิปนี้นะคะ เป็นตัวเลขความฝันของปู่งวดที่ผ่านมาตัวเลขของปู่ความฝันกับเขานะคะ แล้วก็เลขคำนวณเลขคำเซียนกับเขานะคะ เขาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ ตัวเลขของปู่บุญมีนะคะ ปู่และสิฝันว่าจังใดแล้วก็ตัวเลขสิเป็นตัวใดพี่น้อง ก่อนที่สิเขามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขในชุดนี้ของปู่บุญมีนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ อยากให้ทางรายการไปติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใด อยากให้ไปติดตามแนวทางของเซียนท่านใดนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้พร้อมด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องนะคะแอดอ่านเบิดทุกคอมเมนต์นะคะ เอาบัดนี้นะคะเฮากับเขามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากปู่บุญมีในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ การค่ะ
แล้วเอา เจริญพรเจริญพร
ค่ะปู่
เป็นจั่งใดน้อ เรียกเล่าหัวปักหัวกวบ
ค่ะ
ตาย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 
ธรรมดาค่ะปู่มีเขาไม่รู้ธรรมดาค่ะปู่
มันบ่เข้าจักมื้อนี่ติสองมื้อแล้ว
โอ้ยสองมือแล้ว
ขาดขาด
มื้ออื่นก็บ่ออกเด้ค่ะปู่
ขาดกำไรไปหลายมื้อฮะ
มื้ออื่นก็บ่ออกนะคะปู่มื้ออื่น
บ่ต้องลงแล้ว
เป็นวันสตรีสากล แต่ว่าวันนี้ปู่ฝันไปไทยรัฐบาลไทยนะคะปู่
บ่ ตันแล้ว
ฝันว่าจังไดล่ะคะปู่
อันน่าได้ไปบ้านเก่าพู้น ไปบ้านเก่าอีกแล้ว
ค่ะ ไปบ้านเก่าสิบ่มาตัวเก่าบ่คะปู่
จักมันสิมาบ้านเลขที่มันสิมา ตัวเก่าก็บ่จักมัน
ค่ะ
อันว่าได้ไปบ้านเก่า บ้านก็ไปยกเรือนซอยเขาเจ้าสี่เสามันล้ม
ค่ะ
ยกกระต๊อบน้อยมันล้มลง
ค่ะ
โอ้ปวกจั่งใดมันหลายกระดอกกระเดียดเลยล่ะ ปวกกินเรือน
ค่ะ
ก็เลย ไปเฮียนเจ้าของหลังเก่านั่นแต่เขาเจ้าขายแล้วนะ
ค่ะ
ขายไปนะ โอ้ยเฮียนงามๆคือขายถิ้มไป บ่มีเงินสิใช้ว่าซั่น
ค่ะ
โอ้ยมันสิอึดสิอยากสิเงิน ไปคุยใส่เขาเจ้าอยู่
ค่ะ
เงินบ่อึดบ่อยากย้านแต่ตายหนีจากมันเด้อ
ค่ะ
<laughs> ในฝันก็ยังคุยอยู่
<laughs>
<laughs> ว่าสิบ่คุยนะก็เลยยังได้คุยอยู่
ค่ะ
ก็มันก็ปลอบใจเจ้าของไปแต่เราคุยก็ได้ ปลอบใจว่า มันก็บ่ทันมาเนาะ
ค่ะ
บางทีมันก็ มาช้าแหน่จักหน่อย มันนี่ก็เลย บ้านเลขที่นั่นมัน82
บ้านเลขที่ 82นะคะปู่
บ้านเลขที่
มีทับมีหยังบ่คะปู่
บ้านเลขที่ ฮะ
มีทับมีหยังบ่คะ
บ่มีทับมีหยัง
82นี่โดดๆเลยบ่คะปู่
82
ค่ะ
แล้วก็ พระเจ้ามันขายเฮียน 90,000 90,000 90,015ว่าซั่น
90,015
เขาเจ้าวางซั่น
ค่ะ
เอาก็เลยมาตี 90,015แนวใดว่า 95,000 หรือมัน 91,500 วางซั่นบ่ ว่า 90,015
90,015ก็สิบ่แม่น90,015 บาทบ่คะปู่
90,015มัน 5,000 หรือ515เนี่ย จะวางซั่นล่ะ
ค่ะ
มันก็เลยหูเมีย
ค่ะ
ลุกขึ้นมาก็เลยฝันตัวนี้ว่า
ค่ะ
มันจะไปบ้านเก่าอีกแล้วบ่มันสิเลขตัวเก่าบ่น้อ เลขตัวเก่ามันก็ตัวใดล่ะ
ตัวเก่า
79บ่
เก้างวดได้แล้วค่ะปู่
เลขล่าง บ่หันล่ะ
79ค่ะปู่
79กับ
603ค่ะ
79กับ603
ค่ะ
มันก็สิมาแตะเก่าติ
ก็ยังว่าเก่าเนาะค่ะปู่
เก่าเนี่ย <laughs> เก่านี่มันก็สิบ่เก่า
เก้ากับสิบ่เก้าบ่ค่ะปู่
95บ่
ก็บ่แน่เนี่ยค่ะปู่
เอาจังซี่
ค่ะ
915กับ82จังซี่ล่ะ
915กับ82 79บ่เอาบ่ค่ะปู่
นะ
79บ่เอาบ่ค่ะปู่
เอาคันมันออกตัวเก่าก็ มันออกแต่ว่ามันสิมาตัวเก่าก็7997ละบัดนี้
เก้าบนหรือเก้าล่างล่ะค่ะปู่บัดนี้
เก้าล่างตัวไปเห็นไปคุยกันอยู่ตาราง
โอ้เก้าล่างนะคะปู่7997นะคะปู่
มันก็สิมีเอา97บ่หันมันมา79
โอ้บัดนี้เอา97นะคะปู่
บัดนี้97
ค่ะ
เทิงๆมันก็สิบ่แม่น06บ่60
เอาตัวใดครับปู่60นะคะ 60
460
460ค่ะ
ที่60ที่6เอียวหั่นล่ะ
460 46เอียว ค่ะปู่ มาจากไสไหน460นี่ล่ะค่ะปู่
จะเลขน้ำมนต์
เลขน้ำมนต์งวดนี้บ่ค่ะปู่อ๋อเมื่อวาน ค่ะ
เมื่อวานไป สวดนาคให้เขาเจ้า
ค่ะ
จะเลข4กับเลข0
ค่ะ
ก็บ่ได้ทายเอาดอกนะ ให้จำเอา อยากอายเขาเจ้า
<laughs>
เลยบ่ได้ทาย
ค่ะ
เลยบ่ได้ทายเอา
ค่ะ
จำเอาจำได้ตอนนั้นล่ะ
ค่ะ
460
ค่ะ
จับใส่กันเอา เลข6กับเลข9นั่นล่ะ
ค่ะ
มันมาสองตัว
ค่ะ
เลข6กับเลข9แต่ว่ามันก็เป็นเลข6กันล่ะ หันหัวขึ้นมันก็เป็นเลข9นะ
ค่ะ
บ่ได้ถ่ายรูปเอา แต่ก็สิรออีกอยู่
ค่ะ
รอเลขน้ำมนต์อีกอยู่มื้ออื่น มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าได้ไปงานแม่ใหญ่เฒ่า
งานขาวดำเหรอคะปู่
งานเพิ่นสิแจกข้าวหาแม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ปู่บ่คะ
เฒ่า แม่ใหญ่ผู้เพิ่นมาค้ำวัดปู่นี่ล่ะ
อ๋อค่ะปู่
อุปถากอยู่ประจำ
ค่ะ
ก็เลย เราก็เลยว่าสิรอเอาน้ำมนต์ซะก่อน
ค่ะ
เพราะว่าน้ำมนต์เมื่อวานมันของงานบวช
ค่ะ
เลขลาวนี่บ่ลงดอกว่ามันบ่หมานแหม
ถ้าสิลงก็สิลงพุ่นแล้ววันอาทิตย์พุ่นแล้วค่ะปู่มื้ออื่นมันบ่ออกเลย
เลขลาวนี่เนาะ วันอาทิตย์เนาะมื้อนี้วันอิหยังล่ะ
ค่ะ มื้อนี้วันพฤหัสค่ะ
มันออกวันจันทร์พุ่นบ่บัดนี้
บัดวันจันทร์พุ่นล่ะค่ะมื้ออื่นเป็นวันสตรีสากลค่ะปู่ เมืองลาวเขา
มันก็เลยบ่ออก
แม่นค่ะเขาเจ้าเลยเลื่อนไปออกวันจันทร์ค่ะปู่
เอาวันอาทิตย์จังลงก็ได้ค่าฟันอีก
จ้าได้ค่ะปู่
สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้เนาะ
มีตัวใดแน่ก็ค่ะปู่
อย่าเอายาวหลาย
อันเว้าสู่ฟังใหม่นะคะมีตัวใดแน่ก็ค่ะในคลิปนี้ค่ะปู่คะ
ฮะ ยังบ่จำซั่นบ่เดี๋ยวนี้
<laughs> จำอยู่มาจากให้ปู่ทวนให้แหมค่ะ
โอ้ย ผมเว้าไปแล้วก็ลืมไปโลดเด้ผู้เว้าก็ได้
<laughs> โอ้ยทวนให้จักบาทเลยค่ะปู่
ว่าจังได๋ล่ะ
<laughs> อืม
โอ้
สิว่าสิถือกันบ่ซั่นนี่เดี๋ยวนี้นะ
8 8มี82
ค่ะ
มี915
ค่ะ
แล้วก็ มีหยังอีก
ค่ะ
มี915แล้วก็มี6 460 46เอียว
ค่ะ ค่ะ
79 97หั่นล่ะ
ค่ะมาก็สั่งก็ตรงกันอยู่ค่ะปู่แม่นค่ะ
แม่นบ่ มันตรงมันลืมเด้เว้าไปแล้วก็ลืมไปนำเด้
ค่ะ ค่ะปู่
ตั้งเป็นจังซั่นสมองซุมื้อนี้เป็นจัง อันลางเที่ยก็สวดมนต์ไปซื่อๆก็เบิดไปซื่อๆ
ค่ะ <laughs>
<laughs> บ่จำ
ค่ะ
นี่ฮอดไสแล้วเนาะบัด
ค่ะ
บ่จักนาทีล่ะ
พอดีแหละค่ะปู่10 นาทีแหละค่ะปู่พอดีเป๊ะเลยค่ะ
เออเอาพอดีเตเลยเนาะเอา
จ้า
ถ้ารับคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้ซะก่อนเว้าหลายยายห่างแล้วมันก็ลืม
ค่ะ
จับหน้าไปใส่หลังจับหลังไปใส่หน้าแล้วเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ให้โชคๆมั่นๆให้อยู่ดีมีแรงระวังความร้อนมันสิขึ้นเพิ่นล่ะ
ค่ะ
ความร้อนขึ้นน่ะมันความดันขึ้นนำได้ผู้เป็นเบาหวาน
โอ้ยแล้วค่ะปู่
ระมัดระวัง
จ้า
ระมัดระวัง
จ้า
เวลาไปหาน้ำแข็งมากินกันโอ้ย
ค่ะ
โอ้กันบ่ไหวนี่การร้อนแฮงมาอยู่นำปู่เด้อพี่ต้นไม้เย็นเย็น
โอ้ค่ะปู่ ค่ะ
มาพี่
ว่าสิบ่
มาส้นห่ม
แฮ่งสิบ่ฮ้อนติตั้งปู่นั่นน่ะแฮ่งทงหน้าดิ
ฮะ บ่แล้ว ทุ่งนาร่มแล้วใบไม้หลายเด้อล่ะ
มาซอยกวาดใบไม้ติค่ะปู่
มากวด มาซอยกวดใบไม้ซอยกัน
<laughs> โอ้ยแฮ่งกว้างๆบัดนี้โอ้ยจ่อยบัดนี้ล่ะค่ะน้อย
อาศัยวะ ก็ อาศัยว่าหมู่มาหลายๆกวดผู้ละ กูตรวจสองตรวจมันก็สิเปลี่ยนไปเบิดนะ
ค่ะปู่
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้แหละอยู่ดีแห้งลำลำรวยๆโศกๆมันๆสำบายดีเบิดไปเลย
ค่ะ ปู่ขอบคุณค่ะ ปู่กราบนมัสการค่ะ สาธุค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากปู่บุญมีนะคะ พี่น้องตัวเลขของปู่บุญมีค่ะ 915 460 490 97 กับ 82 นะคะ พี่น้องคะ 915 460 490 97 แล้วก็ 82 นะคะ พี่น้องจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะถ่ายอีกเทื่อนึงนะคะไอ้สิติดตามแนวทางขันน้ำมนต์มาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องนะคะ เพราะว่าตัวเลขขันน้ำมนต์ของปู่บุญมีนี่ก็คักคือกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคมันมาลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นน้ำกันสุขุสุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากปู่บุญมีนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ